สวัสดีครับ ผมนายนพดล ลือนาม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช ในฐานะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์ฝึกอาชีพ แต่ยังเป็นพื้นที่ในการริเริ่ม ความคิดสร้างสรรค์ และหล่อหลอมให้ผู้เรียนกลายเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ พร้อมที่ออกสู่โลกแห่งความจริงในอนาคต วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช จะไม่หยุดเพียงแค่ฝึกให้นักเรียนนักศึกษาพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่เราจะพัฒนาให้เป็นแหล่งการเรียนรู้เชิงนวัตกรรม ที่ผสมผสานความรู้ทางธุรกิจ เทคโนโลยีดิจิตัล และการตลาดยุคใหม่ เราวางแผนผลักดันให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช สร้างเครือข่ายจากสถานประกอบการ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน พัฒนาหลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการเชิงลึก สนับสนุนให้ผู้เรียนใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ ในการขายสินค้าเพื่อฝึกฝนในสถานการณ์จริง และที่สำคัญคือการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เราตั้งเป้าหมายให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเป็นต้นแบบของการพัฒนาผู้ประกอบการระดับมืออาชีพ ที่เชื่อมโยงทั้งการศึกษา เศรษฐกิจ ชุมชน และสังคมอย่างยั่งยืน ผมเชื่อว่าหากเราสร้างเวทีที่ดีให้แก่นักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาจะกลายเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ใช่แค่มีรายได้ แต่ยังมีความคิด มีจิตวิญญาณ นักพัฒนา และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและคนรอบข้างต่อไป สุดท้ายนี้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของประเทศในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณครับ